วันนี้นะครับจะมาแนะนำท่า L-sit นะครับที่ผมฝึกหรือว่าตาราง L-sit ที่ผมฝึกเนี่ยแหละ วันนี้ฝึกให้ดูเลยนะครับ สิบ เซตว่าผมฝึกยังไงนะครับ ให้พัฒนาซิกแพคและแกนลำตัวไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ฝึกยังไงท่านี้ผมแทบจะใช้เป็นตาราง cardio เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้พลังงานแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังเป็นแขนหน้าอกหรือว่าขาแกนลำตัว คือแบบเกือบเกือบทุกส่วนนะครับของรูปแบบการฝึกในวันนี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูและลองเอาไปปรับใช้กันเลยนะครับ มาครับ L-sit สิบ เซตนะครับ พักระหว่างเซตให้น้อยที่สุดนะครับ จริงๆก็พักขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ความแข็งแรงของเรานะครับผม แต่ว่าผมจะพยายามพักให้น้อยที่สุด ก็มา L-sit step แรกนะครับ เป็นท่าแรกที่ผมฝึกก็คือ L-sit ฝึกโฟกัสแกนลำตัวนะครับ ลองสังเกตดูตอนลงนะครับ ผมจะลงไม่สุดนะครับ แล้วก็ขึ้นสุดนะครับ การฝึกแบบนี้จะ เกร็งแกนลำตัวนะครับ เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนลงหรือตอนขึ้น และอันนี้ครับ L-sit แบบโฟกัสซิกแพคนะครับ ก็สังเกตดูตอนลงนะครับ ตอนลงเนี่ยคือลงแบบหน้าท้องนะครับ มันจะถูกคลายถูกกางออกแบบขั้นสุดนะครับ แต่ก็ยังเกร็งหน้าท้องอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ตอนงัดขึ้นงัดให้สูงนะครับ เหมือนการฝึกแกนลำตัวเนี่ยครับ ผมก็จะฝึกสลับกันอย่างละหนึ่งเซตนะครับ เริ่มต้น ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ฝึกอยู่แล้วรู้สึกว่าความแข็งแรงไม่มากพอ คือบาร์มันสั่นไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ไม่สามารถควบคุมท่าได้ ก็ลองพยายามยกขาทีละข้าง ยกเข่าทีละข้างนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบยกสองข้างนะครับ ก็คือยังไม่ต้องถีบ L-sit ก็ได้นะครับ ให้ยกเข่าแบบงอขาเข่าแตะอกนะครับ เนี่ยหรืองอขาเยอะๆแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขาผมก็ไม่ได้ตรงแบบเป็น L-sit เลยนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าเราฝึกแบบ street นะครับ แนะนำให้ทำ L-sit แบบขาตรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการฝึกแบบซิกแพคนะครับ ก็ ขาเราไม่ต้องตรงก็ได้นะครับ งอขาเล็กน้อยนะครับ เราก็จะเกร็งหน้าท้องได้ดีมากขึ้นนะครับ อ่า เซตต่อไปนี่ผมก็ฝึกข้างลำตัวแล้วนะครับ ก็ไล่ step การฝึกไปด้วย เรื่อยๆนะครับ มีเวลาตั้งสิบเซตนะครับ เห็นไหมครับ เน้นงัดสูง กลางสุดนะครับ ตอนลงปล่อยกลางสุดและเกร็งหน้าท้องไว้งัดสูง ก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สลับกันไป โอเค ก็เดี๋ยวดูไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นเทคนิคอีกนิดนึงในช่วงท้ายนะครับ รอรอฟังกันด้วย แล้วก็นะครับมาอยู่กับเทคนิคสุดท้ายนะครับ ก็คือจับบาร์คู่เกร็งหน้าท้องนะครับ คือท่านี้ไม่ต้องเกร็งขานะครับ อาศัยเกร็งหน้าท้องอย่างเดียวเลยดูตามคลิปเลยนะครับนะครับ เกร็งหน้าท้องแล้วปล่อย เกร็งหน้าท้องแล้วปล่อยนะครับ พยายามค้างเกร็งหน้าท้องนานๆสักหนึ่งลมหายใจนะครับ แล้วค่อยปล่อยมันออกมานะครับผมท่านี้โดนหน้าท้องเต็มๆเลย แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่โฟกัสหน้าท้องเป็นแล้วนะครับผม และต่อไปครับก็หน้าท้องด้านข้างนะครับ ก็จะฝึกเหมือนกันเลย สังเกตดูนะครับ บิดแอนเอวให้สุดนะครับ เท่าที่เราจะบิดได้นะครับ หลังจากนั้นยกหน้าท้องนะครับ ใช้หน้าท้องด้านข้างยกขาขึ้นมา เห็นผมขยับขาเหมือนแทงเข่าไหมครับเนี่ยแบบนี้นะครับจะโดนท้องข้างมากๆนะครับ แต่ใครฝึกก็ลองยกขาดูด้วยนะครับ บิดเอวให้สุดนะครับ ดูบิดสุดเลยแทบจะหันข้างอ่ะ แล้วก็เกร็งท้องข้างอืมดูสีหน้าออกอาการเกิน เราก็ฝึกสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ สามถึงสี่ เซตนะครับ ก็เกร็งซิกแพคหรือหน้าท้องด้านหน้านะครับ แล้วก็เกร็งท้องข้างนะครับ ฝึกสลับกับพวกท่า L-sit หรือว่าท่าฝึกแกนลำตัวอะไรแบบนี้นะครับ ฝึกสลับไปเรื่อยๆ โอเค ไงก็ลองเอาเทคนิคผมไปปรับใช้ดูนะครับผม